สวัสดีค่ะ วันนี้ Yexayaeaja Channel จะมานำเสนอวิธีทำสติกเกอร์ไลน์ใช้เองแบบง่ายๆนะคะ จะใช้เป็นรูปตัวเองหรือเป็นรูปเพื่อนหรือเป็นรูปใครก็ได้ทำง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าแอป Line กันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็ดาวน์โหลดก่อนนะคะ ดาวน์โหลด Line Sticker Maker นะคะ ดาวน์โหลดมาเลยค่ะ ทำสติกเกอร์ใช้เองน่ารักน่ารักนะคะ แถมทำได้ด้วยแล้วก็ขายได้ด้วยนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกแบบขายหรือว่าเลือกแบบใช้เองนะคะ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดรอมันหมุนไปสักครู่ก่อนนะคะ ดาวน์โหลดแล้วเราก็มาคลิกเปิดกันเลยค่ะ เข้ามาที่ Line Sticker Maker นะคะ แล้วก็ให้กดตัวบวกสีเขียวนะคะ เพื่อนๆเพื่อสร้าง sticker นะคะ กดไปเลยค่ะ คลิกไปตัวสีเขียวนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราจะใช้นะคะ เราเลือกรูปในอัลบั้มในมือถือของเรามานะคะ เลือกรูปที่เราชอบเลยค่ะ ในนี้ตัวอย่างเราเลือกรูปหมีมานะคะ เดี๋ยวเราเลือกรูปหมีมาเลย แล้วก็มีฟอนต์ข้างล่างนะคะ ไว้ตกแต่งสติกเกอร์ไลน์ของเรานะคะ เราจะปรับเปลี่ยนแบบไหนก็ได้เลยค่ะเพื่อนๆ มีให้เราเลือกเลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ลองแต่งดูนะคะ นี่เราก็ตกแต่งเป็นแบบน้ำกระจายนะคะ เดี๋ยวเราลองดู เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราขึ้นมาดูแบบนี้นะคะ ว่าเราโอเคแล้วเราชอบแล้ว เราก็กดคลิกบันทึกข้อความลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกดบันทึกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาที่ ช่องรูปภาพ sticker นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำรูปให้ครบจำนวนที่เพื่อนๆอยากจะได้นะคะ มีทั้งหมด8รูปนะคะ ขั้นต่ำนะคะ เสร็จแล้วก็อนุมัติเลยค่ะ กดอนุมัติ 3 วันก็จะรู้ว่าคุณผ่านอนุมัติการใช้งานแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ